พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้า วันนี้เวลา 15:05 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบพระราชวังดุสิตประทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นำคณะอาสากาชาดกาญจนาภิเษกเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดกิจกรรมจัดถุงยางชีพของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ในงานเพื่อนพึ่งพา 2556 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย รองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำคณะผู้บริหารบริษัท KCG Corporation จำกัดเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อนพึ่งพา 2556 และการจัดกิจกรรมวาเลนไทน์เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นายโยธินประเสริฐกุลผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดทั่วไปบริษัทเฮฟเล่ประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศลเฮฟเล่ไทยแลนด์คัพครั้งที่ 3 ประจำปี 2556 เพื่อสมทบทุนกองทุนยาพระวรราชาธินัดดามาศสำหรับผู้ติดเชื้อเอดส์สภากาชาดไทยรองศาสตราจารย์นายแพทย์พิชิตสุวรรณประกรณ์รองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนำผู้ชนะเลิศการแข่งขันการประกวดการประกอบอาหารด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่เฝ้าเพื่อสาธิตการประกอบอาหารด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงร่วมงานแถลงข่าวแนะนำนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติชุดเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 17 วันนี้เวลา 11 นาฬิกาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังโรงแรม W เขตบางรักส่งร่วมงานแถลงข่าวแนะนำนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติชุดเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 17 ซึ่งสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อแนะนำนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติทั้ง 11 คนในการแข่งขัน 3 ประเภทคือศิลปะการบังคับม้าขี่ม้าข้ามภูมิประเทศและขี่ม้ากระโดดข้ามเครื่องกีดขวางที่จะเดินทางไปร่วมแข่งขันเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 17 ระหว่างวันที่ 20-30 กันยายนนี้ที่สาธารณรัฐเกาหลีโดยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงเป็นหัวหน้าทีมนักกีฬาขี่ม้าไทยและส่งเข้าร่วมการแข่งขันประเภทศิลปะการบังคับม้า นอกจากนี้ในงานยังมีการเปิดตัวภาพยนตร์สั้นเรื่อง Spirit in Chong เพื่อแสดงถึงพระปรีชาสามารถด้านการทรงม้าของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และสร้างความรับรู้เรื่องกีฬาขี่ม้าทั้ง 3 ประเภทให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างโดยจะเผยแพร่พร้อมกันทั่วประเทศในวันพรุ่งนี้ทางฟรีทีวีเคเบิลทีวีทีวีระบบดิจิตอลโรงภาพยนตร์และสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆโอกาสนี้ประธานสัมภาษณ์ถึงการเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขันซึ่งในการฝึกซ้อมเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้
ก็ ทำงานทั้งสองค่ะทั้งแฟชั่นด้วยทั้งขี่ม้าด้วย
ได้เสด็จไปทรงฝึกซ้อมที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสและทรงม้าชื่อ Prince Charming
ก็เลยจะบอกว่า ก็ของท่านหญิงเนี่ยมันเหนื่อยหลายเท่ามากเพราะงั้นก็คือตั้งแต่เช้ามาเนี่ยก็คือบางวันก็ ไปวิ่งบ้างไปออกกำลังกายอย่างอื่นแล้วก็ส่งม้าก็ช่วงแรกๆก็วันละสองม้าใช่ไหมนัดวันละสองม้าแล้วเลยเหลือหลังตอนหลังก็เหลือวันละหนึ่งตัวแต่ตัวก็1 ชั่วโมง 15หรือ55แล้วแต่ตามอารมณ์โค้ชแถมมากแถมน้อยแถมกลางว่าไปรักมากรักน้อย แต่ก็กลับมาก็จะเจอกับพวกพี่รัดใจบ้างอะไรบ้างหรือบางทีถ้าไม่ไหวเลยก็จะว่ายน้ำแล้วก็ตกเย็นก็จะส่งงานแฟชั่นต่อ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดหน่วยสงเคราะห์เคลื่อนที่ออกไปช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นายประสงค์พิทูลกิจจาเลขาธิการพร้อมด้วยนายกองเอกวิลาศรุจิวัฒนพงศ์ประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์และคณะจากส่วนกลางพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเชียงใหม่เดินทางไปมอบเครื่องอุปโภคบริโภคแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่หอประชุมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 30 อำเภอแม่อายจำนวน 1,000 ชุดและที่หอประชุมเทศบาลตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจำนวน 1,000 ชุดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบความเดือดร้อนอยู่ในขณะนี้ ซึ่งราษฎรต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นล้นพ้นที่ทรงห่วงใยความเดือดร้อนของราษฎร
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศโปรดให้ผู้แทนพระองค์มอบถุงยังชีพแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย ศาสตราจารย์กิติคุณนายแพทย์ดำรงเหรียญประยูรรองประธานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยเป็นผู้แทนพระองค์มอบถุงยางชีพจำนวน 3,000 ถุงให้แก่ผู้แทนจังหวัดสุโขทัยเพื่อนำไปมอบต่อให้กับประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยพร้อมทั้งได้มอบปลอกแขนให้กับกลุ่มหัวหน้าแม่ครัวที่ได้มาร่วมกันประกอบอาหารที่โรงครัวมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ที่บริเวณริมน้ำยมหลังที่ว่าการอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยพร้อมกันนี้มอบถุงยางชีพช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอศรีสำโรงจำนวนอีก500ชุดซึ่งประชาชนส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากน้ำในแม่น้ำยมล้นตลิ่งตั้งแต่วันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาและในปัจจุบันสถานการณ์แม่น้ำยมได้ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องและกลับสู่สภาวะปกติแต่จากเหตุการณ์น้ำท่วมทำให้มีประชาชนได้รับความเดือดร้อน 1,530 คน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย 4,300 ไร่
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้ค่ะ คุณปัตรีสวนสินพงศ์ดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีพร้อมทีมงานขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ